ดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะเริ่มต้นจากเช้าวันอาทิตย์เลย วันอาทิตย์โอ้โหต้องบอกเลยนะถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะมีบททดสอบอยู่บ้างแต่ต้องบอกเลยคุณจะเป็นผู้กุมชัยชนะนะมีโอกาสที่จะได้บริหารจัดการได้แสดงฝีมือได้พิสูจน์ฝีมือให้ใครหลายๆคนเป็นที่ประจักษ์ถึงความรู้ความสามารถของคุณนะทำให้เต็มที่เนาะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์คนที่เกิดในวันจันทร์ต้องบอกว่าดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณได้พิสูจน์ตัวตนนะพิสูจน์ความรู้ความสามารถให้ใครหลายๆคนได้ยอมรับและแน่นอนว่ามันจะสำเร็จอย่างแน่นอนหากคุณมีสติและมีปัญญาในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันอังคารคนที่เกิดในวันอังคารโอ้โหต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าสุขสมหวังสำเร็จทุกประการดังใจปรารถนามีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือและตัวคุณเองนะคะทำการงานสิ่งใดมันดูคล่องมือมันดูราบรื่นประสบความสำเร็จไปหมดเลยยินดีด้วยนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างคนที่เกิดในวันพุธนะสัปดาห์นี้โอ้โหต้องบอกโอ้โหคนที่เกิดในวันพุธต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขกายสบายใจนะหยิบจับอะไรก็ราบรื่นประสบความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูนะติดขัดตรงไหนปรึกษาผู้ใหญ่มีคนคอยช่วยเหลือลูกหลานบริวารก็ดีไปหมดเลยหยิบจับทำอะไรดูมันจะสำเร็จไปหมดเลยยินดีด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างคนที่เกิดวันพฤหัสบดีถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะมีบททดสอบมาให้คุณได้พิสูจน์ตัวเองแต่ต้องบอกเลยความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามของคุณนะมันจะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายแล้วมันจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมอีกนะเออนะมีโอกาสเลยนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะยิ่งคุณทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดสัปดาห์นี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นคุณค่าของคุณนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเท่านั้นเองนะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างนะคนที่เกิดในวันเสาร์โอ้โหต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ดูเหมือนคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาให้คุณเรียนรู้หรือว่าให้คุณพัฒนาตัวเองและแน่นอนว่าสิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จและที่สำคัญที่สุดใครโสดอยู่สถานะไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งมีคู่อยู่แล้วดูเหมือนจะมีเด็กมาชอบนะจ๊ะ